ในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ชอบอัปเดตใหม่ที่มีชื่อว่า Cooking Event กัน มันเป็นเพราะอะไรและเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ไม่ชอบมีอะไรบ้าง ก่อนไปรับชมผมก็ขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมกันด้วยนะครับ ใกล้จะ 20,000 sub แล้ว เย่คลิปนี้สนับสนุนโดย Nemo Shop บริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยงสุดเทพและผลไม้ต่างๆใน growagarden และยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆใน Roblox รับ gift game pass และบริการอื่นๆอีกมากมาย สะดวกปลอดภัยและรวดเร็วต้องที่ Nemo Shop เลยครับ UgPhone แอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือ ที่จะทำให้คุณสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้ว ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากฟาร์มแบบ auto หรืออยาก AFK แต่ไม่อยากเปลืองค่าไฟหรือค่าเน็ต และที่สำคัญราคายังถูกมากอีกด้วย เริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้คือ MVIP จ่ายเพิ่มเพียงไม่กี่บาท แต่คุณจะได้รับเครื่องที่แรงกว่ารุ่นพื้นฐานถึง 3 เท่า อย่าลืมใส่โค้ด normie เพื่อรับ 450 เพชรไปทดลองใช้กันฟรีๆ ก็สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งด้วยนะครับ ทุกคนก็ผมก็ห่างหายไปนานเลยนะครับ ทุกคนเนื่องจากผมมีอาการป่วยนะครับ ทุกคนค่อนข้างไม่สบายอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็เลยหายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ทุกคนก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มจะหายดีแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีแบบว่าเจ็บๆคออยู่บ้างนะครับ ทุกคนก็เสียงอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยนะครับ เราจะมาดูเหตุผลกันนะครับ ทุกคนที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบ Cooking Event นะครับ มันเป็นเพราะอะไรไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับ โอเค เริ่มแรกเลยนะครับ เราต้องมาอยู่กันที่ตรงกลางตรงนี้ก่อนนะครับ ทุกคนก็คือตรงที่ที่ทำอีเวนต์นะครับ ทุกคนตรงนี้จะมีน้องหมูนะครับ ทุกคนเป็นหมูเชฟที่มีชื่อว่าคิสพีนะครับทุกคน Crispy Chicken นะเป็นครัวของคิสพีประมาณนั้นนะครับ ส่วนตรง pop-up ตรงนี้นะครับ ทุกคนจะเป็นของที่น้องหมูอยากกินนะครับ ทุกคนมันจะเป็นรายชั่วโมงนะครับ อย่างเช่นชั่วโมงนี้น้องหมูอยากกินฮอทดอกนะครับชั่วโมงต่อไปน้องหมูอาจจะอยากกินเป็นซูชินะครับทุกคนแล้วก็วิธีการให้อาหารน้องหมูก็คือเราจะต้องเอาผลไม้มา craft ในนี้นะครับ ทุกคนแล้วก็รอเวลาตรงนี้หมดจากนั้นก็เอามาให้น้องหมูนะครับเพื่อรับของรางวัลต่างๆ เหล่านี้นะครับ ทุกคนยิ่งอาหารที่เราให้เขามีคลาสสูงเท่าไหร่นะครับ ทุกคนเราก็จะยิ่งได้ของดีๆมากเท่านั้นนะครับแล้วก็เริ่มจาก common นะครับทุกคน uncommon นะทุกคน common นะส่วนสีฟ้านี่เป็น rare นะครับทุกคนแล้วก็ legendary อันนี้น่าจะเป็น mythic ขอโทษทีทุกคนนี่เป็น mythic นะครับส่วนช่องนี้ 4 อันเป็น divine นะครับทุกคนแล้วก็อันสุดท้ายใน 4 ช่องนี้ก็จะเป็น prismatic นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งการจะได้รับของแต่ละระดับนี้ก็ขึ้นอยู่กับอาหารที่เราให้เขาไปนะครับทุกคนซึ่งนี่แหละทุกคนเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อเสียของอีเวนต์นี้นะครับที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบ มันก็จะเกี่ยวกับระดับของด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูข้อเสียข้อแรกกันครับโอเค ข้อเสียข้อแรกนะครับทุกคนก็สิ่งนี้ค่อนข้างจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเนื่องด้วยจากอาหารนะครับทุกคนสูตรอาหารที่มีเยอะมากมายเต็มไปหมดนะครับทุกคนน่าจะมีประมาณสัก 11 ชนิดนะครับทุกคนของจะมีอยู่ทั้งหมด 11 ชนิดนะครับทุกคนและใน 11 ชนิดเนี่ยก็ยังมีย่อยเข้าไปอีกนะครับทุกคนถ้าสมมติผมทำเบอร์เกอร์นะครับหรือว่าผมทำพิซซ่านะพิซซ่าก็จะมี normal legendary mythical divine แล้วก็ prismatic นะครับทุกคนซึ่ง 17 ชนิดเนี่ย 11 โทษทีขออภัยครับทุกคน 11 ชนิดเนี่ยมันจะมีย่อยเข้าไปข้างในอีกนะครับแค่ลำพังจำสูตร สมมุติว่ามันเป็นสูตร1ชนิดต่อ 1 สูตรนี่ก็จำยากมากแล้วนะครับทุกคนยังจะมีย่อยเข้าไปข้างในอีกนะครับเป็น normal legendary mythical divine prismatic ถ้าอันต่ำๆหน่อยก็จะมีพวก normal legendary divine แบบนี้นะครับทุกคนซึ่งพวกนี้มันจะเป็นอะไรที่จำยากมากเลยนะครับทุกคนนั่นหมายความว่าทุกๆ ครั้งที่เราจะ craft อาหารให้น้องหมูนะครับเราจะต้องเข้าวิกิเพื่อดูตลอดเวลาเลยนะครับอันนี้เป็นข้อเสีย1อย่างแล้วนะครับในการเล่นอีเวนต์นี้นะครับผมรู้สึกว่ามันต้องเสียเวลาไปดูสูตรตลอดเวลาเลยนะครับทุกคนเพราะว่าทุกคนในนี้มันไม่มีสูตรให้ดูนะครับทุกคนทำได้แค่2อย่างก็คือ 1 คือจำนะครับกับ 2 ก็คือระหว่างเล่นทุกคนจะต้องเปิดวิกิไปด้วยนะครับซึ่งตรงนี้คนที่ใช้คอมอาจจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับทุกคนแต่ว่าคนที่ใช้เป็นสมาร์ทโฟนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีปัญหาค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าอาจจะต้องเลื่อนหน้าจอที่เป็นทางส่วนของเกมออกเพื่อไปเข้าวิกิดูแล้วก็เลื่อนกลับมาเกมใหม่นะครับซึ่งโทรศัพท์บางเครื่องหรือน้องๆบางคนที่โทรศัพท์ไม่ค่อยแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอเวลาเราเลื่อนหน้าจอออกไปแล้วเนี่ยตอนที่เรากลับเข้ามาในเกมใหม่เนี่ยมันจะไม่อยู่ในเกมนะครับก็คือบางเครื่องมันไม่ได้แรงมันไม่ได้ save memory ไว้ครับพอเวลาเรากลับเข้ามาเนี่ยมันจะไม่อยู่ในเกมนะครับมันจะออกไปหน้า Roblox ใหม่ทำให้น้องๆทุกคนเนี่ยต้องเข้าเกมใหม่ทุกๆ ครั้งที่ออกไปดูสูตรเลยนะครับทุกคนคนส่วนใหญ่ก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเล่นยากกว่าทุกๆอีเวนท์ที่ผ่านมาเลยนะครับแล้วก็ผมก็รู้สึกว่านอกจากมันจะเล่นยากแล้วเนี่ยมันก็ยังดูไม่ค่อยมีความจำเป็นอีกด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าการที่เราจะทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยการเข้าวิกิเนี่ยมันควรจะเป็นแค่บางครั้งบางคราวนะครับทุกคนถ้าไม่ดูความสามารถสัตว์เลี้ยงก็ดูว่าอัปเดตมีอะไรบ้างผมว่ามันควรจะเข้าแค่นี้นะครับไม่ใช่ว่าเราต้องเข้าวิกิทุกๆ ครั้งที่เราจะทำอีเวนต์ทุกๆ ชั่วโมงนะครับทุกคนแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะลำบากในการเล่นนิดนึงนะครับทุกคนแล้วยิ่งบางคนไม่ได้ว่างตลอดเวลาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการทำอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะเสียเวลาสุดๆไปเลยนะครับเอาโอเค อย่างแรกผ่านไปนะครับทุกคนเรื่องของสูตรอาหารที่เยอะจนจำไม่หมดนะครับทุกคนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสูตรอาหารเหมือนกันนะครับทุกคนยังวนอยู่ในสูตรอาหารนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของสูตรอาหารที่ใช้จำนวนของที่เยอะเกินไปนะครับทุกคนคือนอกจากมันจะมีเยอะแล้วอ่ะมันยังจะต้องใช้ของเยอะอีกนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสูตรคร่าวๆกันนะครับทุกคนก็ถ้าหากเป็น normal นะครับทุกคนก็จะต้องใช้ bamboo 4นะครับแล้วก็ corn 1นะครับอันนี้ยกตัวอย่างซูชินะครับหรือของที่มาบ่อยๆนะครับนั่นก็คือเบอร์เกอร์นะครับทุกคนเบอร์เกอร์ก็จะใช้ pepper 1นะครับ corn 1 tomato 1แต่อันนี้เป็นเพียงแค่ระดับ Legendary นะครับทุกคนซึ่งมันก็จะมีอีก option หนึ่งเป็น bell pepper แล้วก็ violet corn นะครับทุกคนซึ่งพวกเนี้ยถ้าหากทุกคนไม่ได้เป็นผู้เล่นเก่า ผมว่าแทบไม่มีโอกาสจะได้เลยนะครับผมรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นผู้เล่นเก่าๆที่ชำนาญแล้วเท่านั้นที่แบบว่าเล่นมาพักหนึ่งแล้วมีของอีเวนต์เก่าๆเก็บไว้เยอะอะไรอย่างนี้ครับทุกคนถึงจะทำพวกนี้ได้นะครับดูอย่าง Mystical นะครับทุกคนดูสูตรอาหารดิมี3 option หรือว่า 3 หัวข้อให้เลือกนะครับก็จะใช้ Pepper Corn Tomato Bone Blossom แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนที่เป็นข้อเสียของครั้งนี้เลยนะครับคือทุกส่วนประกอบที่เป็นระดับสูงๆนะครับจะต้องมี Bone Blossom อยู่นะครับทุกคนอันนี้แค่ Mystical ก็ต้องใช้ Bone Blossom แล้วนะครับทุกคนซึ่งตรงนี้มันเหมือนเป็นการปิดโอกาสของผู้เล่นใหม่ๆนะครับทุกคนเพราะว่าไม่ใช่ทุกๆคนที่จะมี Bone Blossom นะครับทุกคนแต่ว่าโอเคแหละมันก็สามารถ craft สูตรอื่นได้นะครับแต่ว่าในของสูงๆอย่างพวก Prismatic หรือว่าระดับสูงสุดของชิ้นอาหารชิ้นนั้นนะครับแน่นอนว่าส่วนประกอบสำคัญที่จะต้องมีก็คือ Bone Blossom แน่นอนนะครับทุกคนและนี่ไม่ใช่แค่สูตรอาหารเดียวนะครับทุกคนเพราะว่าทุกสูตรอาหารที่เป็นระดับ Prismatic จะต้องใช้ Bone Blossom ทั้งหมดเลยนะครับทุกคนนี่ดูนะอันนี้ซูชิ Divine ก็ต้องใช้ bone นะครับพิซซ่าก็ต้องใช้ bone โดนัทต้องใช้ bone แน่นอนนะครับทุกคนแล้วก็ไอศครีมต้องใช้ bone นะครับทุกคนซึ่งทุกอย่างที่เป็นระดับสูงๆหรือว่า Divine Prismatic ขึ้นไปเนี่ยทุกสูตรอาหารเลยนะครับจะต้องมี Bone Blossom เป็นหนึ่งในส่วนประกอบนะครับทุกคนซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้คนส่วนใหญ่รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะไม่เอื้ออำนวยต่อผู้เล่นเก่าๆผู้เล่นใหม่ๆเลยนะครับทุกคนเหมือนจะแบบว่าเอาแค่ผู้เล่นเก่าๆเท่านั้นหรือว่าผู้เล่นเก่าๆบางคนเนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะมีต้น Bone Blossom นะครับทุกคนเราต้องเข้าใจด้วยว่าบางคนทำงานนะครับบางคนเรียนนะครับไม่ได้มีใครว่างมาเล่นตลอด 24 ชั่วโมงที่จะมีทุกอีเวนต์นะครับทุกคนซึ่งตรงนี้เหมือนกลายเป็นข้อเสียของกิจกรรมนี้ไปเลยนะครับทุกคนแล้วเราก็มาต่อกันจากเรื่องเมื่อกี้นะครับทุกคนเรื่องการ craft ของระดับสูงที่ต้องใช้ Bone Blossom ถูกไหมครับและผู้เล่นทุกคนก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมี Bone Blossom นะครับหรืออาจจะมีแต่มีน้อยนะครับนั่นแปลว่าใน1ชั่วโมงเนี่ยอาจจะ craft ได้แค่สูตร2สูตรนะครับทุกคนซึ่งมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบการเอาอีเวนต์นี้มาให้สำหรับผู้เล่นเก่าโดยเฉพาะนะครับทุกคนหรือว่าผู้เล่นที่เล่นตลอดเวลาโดยเฉพาะซึ่งโดยส่วนตัวผมจัดตัวเองอยู่ในกลุ่มที่เป็นผู้เล่นเล่นตลอดเวลานะครับคือทุกอย่างที่เขาต้องการเนี่ยผมมีหมดแน่นอนแต่อันนี้ผมมาพูดแทนคนที่เขาไม่มีนะครับทุกคนคนที่เขาไม่ได้ว่างเล่นตลอดเวลาแล้วก็คนที่เขาไม่ได้มี Bone Blossom ด้วยนะครับหรือบางคนก็อาจจะเล่นมานานแล้วแหละแต่ก็ไม่มีก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนยกตัวอย่างเช่นเพื่อนผมนะครับเพื่อนผมก็เล่นมานานเหมือนกันแทบจะมีทุกอันเลยแต่อีเวนต์ที่เป็น Bone Blossom เขาไม่ได้เล่นนะทุกคนเขามาเล่นทีหลังก็มีแค่ต้นเดียวอย่างเงี้ยผมว่ามันค่อนข้างจะทำยากไปนิดนึงผมอยากให้เขาปรับเปลี่ยนเรื่องการใช้ Bone Blossom เป็นส่วนประกอบนะครับซึ่งจริงๆมันสามารถใช้อย่างอื่นเป็นส่วนประกอบได้นะครับทุกคนพืชระดับ Prismatic ของเรานะครับที่ยังหาได้อยู่ทุกวันนี้นะครับ Elder Strawberry Giant Pinecone หรือว่า Burning Bud Sugar Apple พวกอันนี้มันมีอยู่แล้วนะครับ Sugar Apple พวกที่เป็น Elder Giant หรือ Burning Bud อย่างเงี้ยผมว่าควรจะเอามาใส่แทนเจ้า Bone Blossom นะครับทุกคนถึงแม้มันอาจจะไม่ได้มีทุกคนแต่ว่ามันยังหาได้นะครับต่างกับ Bone Blossom ที่ไม่ได้มีทุกคนแต่ว่าหาไม่ได้แล้วนะครับทุกคนความต่างมันจะต่างกันมากเลยนะครับโอเคต่อจากเรื่องการใช้ Bone Blossom มากเกินไปในสูตรอาหารนะครับมันก็คือเรื่อง reward ของรางวัลที่จะได้รับนะครับทุกคนซึ่งถ้าหากใครไม่มี Bone Blossom แปลว่าจะไม่มีโอกาสได้รับของดีๆเลยนะครับทุกคนทางอีเวนท์ที่อัปเดตมาครั้งนี้เหมือนปิดโอกาสของคนที่ไม่มี Bone Blossom เลยนะครับทุกคนนั่นแปลว่าคุณจะไม่มีโอกาสได้รับของดีๆที่อยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับถ้าหากคุณไม่ได้ craft ของระดับ Prismatic ไปให้เขานะครับซึ่งเต็มที่คุณอาจจะได้แค่เซตตรงนี้นะครับที่เป็นเพชร Shard Fire หรือว่าเป็นโมชิเมานะครับหรือไม่งั้นถ้าดวงไม่ดีหรือว่าของไม่พร้อมจริงคุณอาจจะได้แค่ pizza cart นะครับตรงนี้เลยมีโอกาสน้อยมากนะครับที่คุณจะ craft อาหารที่ธรรมดานะครับเป็นคลาสธรรมดาที่ไม่ต้องใช้ Bone Blossom แล้วได้ของจำพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Taco Fern Gourmet Egg หรือว่า Gourmet Seed Pack นะครับทุกคนหรือว่าจะเป็น pancake stack อะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะ stack นะครับทุกคนก็คุณจะไม่มีโอกาสได้รับเลยนะครับถ้าหากคุณไม่มี Bone Blossom ตรงนี้เหมือนเป็นการปิดโอกาสของผู้เล่นใหม่ๆเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปเลยรู้สึกสงสารผู้เล่นใหม่ๆที่อยู่ในอีเวนต์นี้มากๆเลยนะครับหรือผู้เล่นที่ไม่ได้มี Bone Blossom นะครับผมว่าตรงนี้ควรจะเปลี่ยนนะครับทุกคนเพราะว่าหากคุณไปใช้เป็น Elder Strawberry หรือว่าไปใช้เป็น Giant Pine Cone ที่มันเป็นระดับ Prismatic เหมือนกันแต่ว่ามันยังหาได้อยู่ทุกวันนี้ผมว่าผู้เล่นเขายังรู้สึกดีกว่านะครับดีกว่าไป request ของที่ไม่สามารถหาได้แล้วมาทำในสูตรนะครับผมรู้สึกว่าตรงนี้มันค่อนข้างจะไม่แฟร์กับผู้เล่นที่เขาเล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่เขาไม่มีนะครับทุกคนแน่นอนที่อัปเดตมาครั้งนี้ผมว่าสิ่งที่คนชอบที่สุดนะครับทุกคนไม่ใช่อีเวนต์นะครับปกติเวลาเขาอัปเดตปกติเวลาเขาอัปเดตมาเนี่ยคนก็จะชอบอีเวนต์นะครับหรือว่าชอบของที่อยู่ในอีเวนต์อะไรอย่างนี้นะครับแต่น่าแปลกนะครับที่อีเวนต์นี้คนส่วนใหญ่ดันชอบตั๋ว trade มากกว่านะครับทุกคนหรือว่าดันชอบอัปเดต trading card มากกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะมันอยู่ไหนนะ trade นี่ครับทุกคนคนส่วนใหญ่ดันชอบ trading ticket มากกว่านะครับมากกว่าอีเวนต์หลักที่อัปเดตเข้ามาอีกนะครับทุกคนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเลยอีเวนต์หลักเนี่ยมันค่อนข้างไม่แฟร์กับหลายๆคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นอัปเดตที่น่าจดจำจริงๆของอัปเดต Cooking Event นี้นะครับก็คือ Trading Card หรือว่าการอัปเดตการเทรดนั่นเองนะครับทุกคนสิ่งอื่นนี่แทบจะไม่ได้น่าจดจำเลยนะครับเพราะว่ามันแทบจะเป็นอีเวนท์ที่ผมรู้สึกถ้าผมให้คะแนนนะครับอันนี้คะแนนส่วนตัวนะครับทุกคนขอย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมให้คะแนนอีเวนต์นี้จากอีเวนต์ทั้งหมดเลยนะครับผมจะให้อีเวนต์เนี้ยอยู่อันดับท้ายเลยนะครับที่ผมชอบนะครับโอเคแหละมันอาจจะมีอีเวนต์อย่าง Summer Harvest อะไรอย่างนี้นะครับที่ผมไม่ชอบเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้หนักขนาดนี้นะครับทุกคนผมรู้สึกว่าอันเนี้ยค่อนข้างจะหนักเกินไปนะครับทำให้อีเวนต์เนี้ยเป็นอีเวนต์ที่ผมไม่ชอบเป็นอันดับแแรกๆเลยนะครับถ้านับว่าไม่ชอบนะผมแทบจะขึ้นอันดับหนึ่งให้เลยว่าผมไม่ชอบอีเวนต์นี้นะครับทุกคนแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับอัปเดตนี้ชอบหรือไม่ชอบนะทุกคนก็สามารถคอมเมนต์และพร้อมบอกเหตุผลข้างล่างได้เลยนะครับที่ข้างล่างคอมเมนต์ตรงนี้เลยนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับทุกคนพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะครับใครไม่ชอบหรือว่าชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์เพื่อบอกให้คนอื่นรับรู้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย